สวัสดีครับผมชื่อไอซ์ครับ วันนี้ผมจะมาสอนกีตาร์รากหญ้านะครับ นี่เป็นตอนที่2นะครับ ตอนแรกผมพูดเรื่องโน้ตไปนะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องส่วนประกอบของกีตาร์นะ แล้วก็การดีดเบื้องต้นแล้วกันนะ อันดับแรกนะครับ จะดีดกีตาร์ได้เราก็ต้องมีกีตาร์นะครับ เอ๊ะทำไมพูดเหมือนเดิมเลยนี่หว่า <laughs> กีตาร์ที่ผมมีนะครับเนี่ยเป็นกีตาร์โปร่ง Yamaha F310 ครับผม Yamaha F310 แล้ว ตัวนี้เนี่ย ผมซื้อมาเมื่อ ปี 49 ครับ นู่นแหละ ตอนเขาปฏิวัตินู่นแหละ ราคา 3,600 บาท ยังจำได้ดีถึงทุกวันนี้เลย ส่วนประกอบของกีตาร์นะ อันดับแรกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยที่เราจับเนี่ย เขาจะเรียกว่าคอกีตาร์นะครับผม ตรงนี้นะครับที่รองสายเนี่ย สีขาวๆเนี่ย เขาเรียกว่านัท ตัวนี้เนี่ยที่หมุนหมุนหมุนไปมาเนี่ยครับ6อันเนี่ยครับ เขาเรียกลูกบิด ส่วน นี่เขาเรียกว่าสายครับ <laughs> ก็วิธีเรียกนะครับเนี่ยสาย6สาย5สาย4สาย3สาย2สาย1ตัวรูเนี่ยเขาเรียก ว่าโปร่งนะครับเอาภาษาไทยไปก่อนนะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรครับ แล้วตรงนี้สะพานสายครับ ภาษาไทยเรียกสะพานสาย ภาษาฝรั่งเรียก bridge ที่แปลว่าสะพานนั่นเอง หรือบางคนอาจจะเรียกหย่อง ครับผม ทำไมถึงต้องดีดกีตาร์ล่ะครับ เพราะว่าการเล่นดนตรีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นการปลดปล่อยตัวเอง เป็นการที่ทำให้เรารู้สึกอินไปกับเสียงเพลงต่างๆนานา เวลาที่เราได้ดีเรารู้สึกจะเหมือนแบบสนุกไปกับบทเพลง คลายเครียดไปกับบทเพลง มีความสุข ไปกับบทเพลง ทำให้เราแบบดีอะครับ เล่นดนตรีอะเสพติดยิ่งกว่าการเล่นเกม ยิ่งกว่า เล่นกีฬาอีกนะ เขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็เห็นด้วยนะ ทีนี้ ก่อนจะเล่นกีตาร์ได้เนี่ย คุยกันก่อนแล้วกันเนาะ เราต้อง มีจิตใจที่ไม่กลัว การเจ็บนิ้วครับผม คือบางคนเล่นเนี่ย เล่นไปได้สักพักเนี่ย มันสายมันแข็ง แล้วเขาเจ็บนิ้ว แต่ว่าคนที่จะเล่นกีตาร์เป็นได้เนี่ย มันต้องผ่านขั้นตอนนิ้วด้านมาครับ ก็ต้องไม่ต้อง ยังไงล่ะ ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ต้องไม่กลัวการเล่น ต้องจับกดไปยิ่งเจ็บก็ยิ่งเจ็บก็ยิ่งเล่น เอ๊ะ ก็ไม่ถูกสิ เจ็บแล้วก็ไปพักนะครับ หายเจ็บแล้วก็กลับมาเล่นต่อวนเวียนอย่างนั้นนะครับ พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วนิ้วมันก็จะด้าน หนึ่งก็คือมีจิตใจที่ไม่กลัวการเล่นนะ แล้วก็ต้องทนนะครับ ก็จะผ่านการเล่นขั้นแรกไปได้ก็คือนิ้วด้าน แล้วก็ไม่เจ็บ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือตัดเล็บให้สั้นสม่ำเสมอ บางคนเนี่ยอย่างเล็บผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สั้นมากเลย แทบจะเรียกได้ว่ากุดเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเวลาเราจับให้สั้น เวลาเล็บสั้นเนี่ย เราก็จะจับคอร์ดง่าย ก็มี2ข้อแหละ สำหรับมือใหม่นะ ก็คืออย่ากลัวนิ้วด้าน เจ็บก็ต้องทน ทนแล้วมันก็จะเล่นได้ แล้วก็ตัดเล็บ ทีนี้อุปกรณ์ก่อนจะเล่นกีตาร์เนี่ย เราก็ต้องมีกีตาร์ก่อนครับผม เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีกีตาร์ เพื่อนๆเล่นไม่ได้แน่นอนนะ <laughs> 2ก็คือ tuner tuner ก็คือเครื่องตั้งสาย เนี่ยผมใช้แบบหนีบ เนี่ย ฮัลโหล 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 อันละ 500-600 บาทก็ไปซื้อกันมาครับผม 400-500 มั้งทุกวันนี้มันมีเยอะครับผม ก่อนเล่นก็ต้องตั้งสายก่อนนะ สาย6เนี่ย E เป็นโน้ตตัว E ครับผม มองเห็นไหมเนี่ย สาย 6E นะครับ สาย 5A สายที่ 4D นะครับผม สายที่ 3G สายที่ 2B สายที่ 6E นะครับผม ท่องไว้เลยนะ คนเล่นจะเล่นกีตาร์เนี่ย E A D G B E E A D G แล้วก็ B E นะครับผม ท่องให้ขึ้นใจเลย E A D G B E นี่คือสายมาตรฐานการตั้งสายเป็นอย่างนี้ครับ ก็แค่นี้แหละ ทีนี้ก่อนจะเล่นได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ยังไงล่ะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือสายกีตาร์จะต้องใหม่ครับ ปกติเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเดือนละครั้ง สายกีตาร์โปร่ง กีตาร์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นบ่อย แต่จริงๆตัวนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วนะ <laughs> แล้วเอามาทำคลิปสอนด้วยไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนควรจะสายใหม่ครับ เพราะว่าสายใหม่เนี่ยมันจะไม่เพี้ยน มันจะไม่เพี้ยนแล้วมันก็จะเล่นเวลาเรารูดนิ้วอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะไม่สะดุดมือ มันก็จะลื่น เสียงมันก็จะดีกว่าด้วยนะ วันนี้ผมจะ สอนการตีคอร์ดแล้วกันนะ เพราะว่าพูดมาเยอะมากแล้วเหมือนกัน อย่าลืมกลับไปดูตอนที่1นะครับ ตอนที่1เป็นเรื่องโน้ต ผมพูดเรื่องโน้ตไปแล้วว่าโน้ต ระยะโน้ตอะไรอย่างเงี้ย C C D A B C D F G อย่างเงี้ยC กับ B อยู่ติดกันกับ E กับ F อยู่ติดกัน ครับผม ทีนี้ก่อนจะตีคอร์ดได้นะเราก็ต้องมี pick ครับ นี่ อุปกรณ์แบบนี้เขาเรียก pick เอานี้แล้วกันนะ ก็คือพลาสติกรูปหยดน้ำอย่างเงี้ยนะครับผม มือใหม่ผมแนะนำให้ใช้ pick บางๆ pick พลาสติกบางๆ เพราะว่าเวลาเราดีดเนี่ยเสียงมันจะเพราะนะครับ กับมันจะง่ายนะครับผม วันนี้ผมจะสอนคอร์ด C แล้วกัน ให้ไปจับคอร์ด C มานะ นี่นะ คอร์ด C จับอย่างนี้นะ สาย2 สาย2เฟสที่1นะครับผม สาย2เฟสที่1 แล้วก็สาย4เฟสที่2 แล้วก็สาย5เฟสที่3นะครับผม แล้วทีนี้เวลาการเช็คว่ามัน ได้ไหมเนี่ย เราก็ต้องไล่มาทีละสายครับผม อย่างนี้นี่คือได้นะครับผม แต่ถ้า เรายกนิ้วชี้ไม่ดีอย่างเงี้ย เราอาจจะงอนิ้วหรือ ก็ผมเข้าใจแหละว่าคนเล่นใหม่มันไม่มีแรง นิ้วมันไม่มีแรง มันก็ต้องกดไปเรื่อยๆ จนมันจะจับเป็นนะครับผม ก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับผม มันต้องเช็คว่ามันบอดไหม มันได้ไหม มันบอดไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เช็คไปนะครับ พอเราจับไม่บอดแล้วเราก็ลองดีดย้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับ สร้างความ คุ้นเคยให้กับ มือ ซ้ายแล้วก็มือขวา แต่ผมว่าตอนที่ผมลองหัดเล่นเนี่ย ผมลองนึกย้อนกลับไปดูเนี่ย มือสิ่งที่ยากเนี่ยกลายเป็นมือซ้ายมากกว่า เอ้ยไม่ใช่สิ มือข้างที่ตีคอร์ดอะ เพราะว่ามันจะแข็งมันจะไม่มีแรง ส่วนจับคอร์ดเนี่ยมันก็จับได้อยู่ แต่ว่าเวลาเปลี่ยนคอร์ดมันจะช้า อันนั้นปัญหาที่ผมเจอนะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งพูดแล้วกัน อันนั้นเลเวลถัดๆไปแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ได้คอร์ด C มาแล้วล่ะครับ เราวิธีการเช็ค เราก็เช็คว่ามันไม่บอดนะ แล้วก็เราก็สร้างความคุ้นเคยกันไปเรื่อยๆ เราก็อาจจะดีดลง เสียงที่ไพเราะมันควรจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือโน้ตไม่บอดเลยสักโน้ต ทีนี้ จริงๆมันก็ควรจะเปลี่ยนคอร์ดนะ แต่ผมว่า เล่นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ เล่นอย่างเงี้ยสร้างความคุ้นเคยไปก่อนดีดลงอย่างเดียว ก็คือยังไม่ต้องเป็นจังหวะ แบบว่ายังไม่ต้องเป็นแบบ คนเล่นเป็นมากอ่ะ เอาให้มันเสียงใสออกมาเพราะก่อนนะครับผม คอร์ด C ทีนี้ผมจะลองแนะนำคอร์ดที่มันอยู่ในคีย์ C นะ ก็จะมีคอร์ด C ต่อมาคอร์ด A minor ครับ จับเหมือนคอร์ด C เลย แต่ว่าเอานิ้ว นางเนี่ยเลื่อนลงมาโป๊ะตรงนี้ นะครับ เห็นไหมนิ้วก้อยไม่เกี่ยวนะ มันก็จะได้ว่านิ้วชี้สาย2เฟส1แล้วก็นิ้วนาง สาย3เฟส2แล้วก็นิ้วกลาง สาย4เฟส2ทีนี้เราได้ C แล้วเราก็ได้ A minor นะ อีกคอร์ดหนึ่งแล้วกันคอร์ด D minor นะ คอร์ด D minor จับอย่างนี้ นิ้วชี้เฟส1นะครับ แล้วก็นิ้ว นาง เฟส3สาย2แล้วก็นิ้วกลางเฟส2สาย2เฮ้ยสาย3นะครับผมนี่คือคอร์ด D minor นะ ต่อมาคอร์ด G คอร์ด G ก็ รูปร่างเหมือนตัว G แล้วครับนึกภาพตัว G ตาม คอร์ด G เนี่ยใช้3นิ้วเอานิ้วนางมาสายที่1เฟสที่3แล้วก็นิ้วชี้ สายที่5เฟสที่2แล้วก็ ตรงนี้ สายที่6เฟสที่3เนี่ยแหละคอร์ด G เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะว่ามันจับยังไงนะโอเคไหม นี้วันนี้เราได้4คอร์ดแล้วครับผม วิธีเล่นก็1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4คือพวกนี้เป็นคอร์ดคีย์ C ครับผม เราก็เล่นๆไปก่อนแล้วกัน ก็ อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะวันนี้ผมพูดอะไรไปบ้างนะ อันดับแรกเนี่ย จะเล่นกีตาร์ได้ก็ต้องมีกีตาร์ก่อนนะครับ แล้วก็มีสายที่ใหม่ อันนี้พูดถึงอุปกรณ์ก่อนนะแล้วก็ต้องมีเครื่องตั้งสายเครื่องตั้งสายก็ไปซื้อมาเถอะ 300-400-500 นี่แหละแบบหนีบ ที่หัวกีตาร์ แล้วก็ต้องตั้งสายก่อนเล่นทุกครั้งนะครับเพราะว่าสายไม่เพราะมันก็เสียงไม่เพราะนะ สำหรับคนจะเล่นเป็นผมบอกว่าต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ต้องไม่กลัวการเล่นต้องไม่กลัวเจ็บนิ้วต้องไม่กลัวนิ้วด้าน ถ้าเจ็บก็ไปพักแล้วก็มาเล่นใหม่ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือตัดเล็บ ตัดเล็บ ข้อสุดท้ายเลยลืมไปสำคัญมากหาแรงบันดาลใจครับจะเล่นกีตาร์ได้มันต้องมีแรงบันดาลใจ ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันกว้างไกลนะ แบบว่ายังไงล่ะแรงบันดาลใจของคุณก็อาจจะเป็น ดาราเกาหลีก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะเป็นเพลง K-pop ก็ได้อาจจะเป็นสแตมก็ได้ พี่สแตมเขาเล่นกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ย สมัยยุคผมเนี่ยจะเป็นพี่เสกโลโซ <laughs> ก็หัดเล่นมาเนี่ยกีตาร์ผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใจสั่งมา มีลายเซ็นพี่เสกด้วยนะครับเนี่ยไปขอมาตอนนั้นเคยไปดูคอนเสิร์ตพี่ก็ อาจจะเป็น Body Slam Big Ass Retrospect อะไรอย่างเงี้ยต้องมีแรงบันดาลใจครับผม ถึงจะเล่นดนตรีให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะครับผมสิ่งข้อนี้แหละสำคัญเพราะว่า บางคนมันไม่มีจิตใจเล่นเงี้ยมันเล่นไปมันก็ เท่านั้นนะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย